มาผม Driving Empire นะครับ ก็วันนี้นะครับผมเป็นอัปเดตนะครับ น่าจะอัปตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละนะครับผม แต่ผมอาจจะลงช้าหน่อยนะครับ ทุกคน อันนี้ต้องบอกไว้ก่อน อาจจะลงแบบวันจันทร์เลยอะนะครับผมเออแต่ว่ามาดูกันอัปเดตชิวๆนะครับ อาจจะช้าหน่อยนะ เพราะว่าทำงานไปด้วยนะครับผมค่อนข้างที่จะเวลาน้อยนะครับผมเออใครที่บอกว่าเออคลิปย้อนหลังคลิปช้าอะไรอย่างเงี้ยก็ขออภัยด้วยนะครับผมมาแต่ว่าดูคลิปให้ enjoy ดีกว่าผมสนุกสนุกดีกว่าโอเควันนี้เดี๋ยวนะครับผมคลิปเอ้ยไม่ใช่ที่มาเลยนะครับผมก็เป็น Ford นะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมอัปเดต มีสองคอลเลกชันนะครับผมแล้วก็พวกปีเก่าๆก็มานะครับผมเนี่ยหนึ่งเก้าหกห้าอะไรอย่างเงี้ยนะผมเออแล้วก็พวก Shelby จี ที ห้าร้อยอะไรอย่างงี้ที่ที่เราเคยแบบรีวิวไปแล้วอ่ะดูเหมือนเราจะต้องรีวิวใหม่สักรอบนะครับผมเฮ้อเดี๋ยวเราไปดูนะโอ้ยเจ็ดหมื่นห้ายังหวานหมูเลย <laughs> หวานหมูหวานหมูรถถูกๆอย่างเงี้ยชอบเลยแล้วก็หูยคันนี้นะครับผม Ford จี ที นะครับผม Mark ทู นะครับเป็นรถแข่งแล้วนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลอีกทีตอนรีวิวแล้วกันนะครับผมราคาเนี่ยหนึ่งล้านห้าแสนนะครับสุดยอดไปเลยนะฮะโอเคดูคอลเลกชันใหม่ดีกว่านะครับผม Ford นะอ๋อเป็น Shelby นะครับ จี ที ห้าร้อย นะครับผมก็มาอยู่ในรูปแบบของคอลเลกชันนะครับผมแล้วก็เป็น Shelby จี ที สามห้าศูนย์ นะครับปีหนึ่งเก้าหกห้านะครับผมมาอยู่ในดูให้จบเพราะมีแจกโค้ดลด สิบเปอร์เซ็นต์ การันตีได้ทุกคนอย่างแน่นอน สาวก Driving Empire Driver ห้ามพลาดกับร้านขาย ไอ ดี สุดเจ๋ง Real Shop ที่จะพร้อมเสิร์ฟความเทพให้คุณทั้ง Driving Empire ที่จะมีไก่เงินตั้งแต่ สิบ ล้านไปจนถึง ร้อย ล้าน โอ้ my god และ Driver ตั้งแต่ ห้าสิบ ล้านไปจนถึง สามร้อยห้าสิบ ล้าน และตามสัญญามาแจกโค้ดเข้าไปที่สินค้าที่จะต้องการซื้อ และกรอกโค้ด NeFlipz เพียงแค่นี้ คุณก็จะได้รับการลดราคาถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกสินค้าจำกัด หนึ่ง คนต่อ หนึ่งสิทธิ์นะครับผมรูปแบบคอลเลกชันเหมือนกันนะแต่ว่าจะได้มาง่ายกว่าเอ่อ จี ที ห้าร้อย นะครับ อ๋อผมก็นึกว่าซื้อได้เลยนะ จี ที ห้าร้อย เนี่ยไม่ใช่นะครับผมตัวซื้อได้เลยเดี๋ยวดูก่อนว่ามีตัว จี ที สามห้าศูนย์ ไหมนะครับ ถ้ามีก็หวานหมู เฮ้ยทำไมอันนี้ขึ้นว่าฟรีวะ เจ็ดหนึ่งแปด Boxster S นะครับ เฮ้ยกดดีรออะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคนมากดกันนะรถฟรีนะเราได้คอนเทนต์เฉย ได้คอนเทนต์เฉยว่ะทุกคน เจ็ดหนึ่งแปด Boxster S นะครับเออเดี๋ยวค่อยมารีวิวแล้วกันนะครับเฮ้ยผมไม่รู้เลยเนี่ย อยู่ดีเข้ามาแล้วแบบกดรถลายเส้นแล้วเจอให้ขึ้นฟรี <laughs> เอาเลยดิ รออะไรอ่ะทุกคนรีบมากดกันนะครับผม ดู limited ซิเราพลาดอะไรไปไหมอ่า จี ที สี่สิบ สองล้านสาม โอ้ my god ตังไม่พอ โอ้อยากได้จัดทุกคน จริงๆไม่ควรพลาดนะคันนี้ ดูดิ โอ้โห เสียง โอ้โห my god โอ้ my god บอกได้คำเดียวว่า โอ้ my god โคตรโหด เสียงสตาร์ทคือแบบคำรามจัดอะทุกคนเฟี้ยวมาก แต่ตังค์ไม่พอว่าทำไงดีวะเนี่ย คือไม่มีเลยไม่มีตังค์เลย โอเค อันนี้สามารถซื้อได้นะ จี ที สามห้าศูนย์ อาร์ นะครับผม เดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเค แล้วก็มาดู Ford ของเราว่ามีอะไรบ้าง เฮ้ย Ford จี ที เรามีด้วยเหรอวะ อ๋อ ก็เป็นคันเก่านะ อ๋อ ก็รีวิวไปแล้วนี่หว่า ใช่ โห เสียง เสียงโคตรดุเลยเมื่อกี้ โอเค เรารีวิวไปแล้วนะครับสำหรับ Ford จี ที คันนี้นะจำได้อยู่นะครับจำได้แต่ก็แบบหลงๆลืมๆอยู่ <laughs> โหแต่เสียงโคตรโหดเลยอะเสียงเทอร์โบอ่ะ อ่ะ Ford จี ที นี้อ่ะคันนี้รู้สึกเราจะยังไม่ได้รีวิวนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ตัว จี ที สี่สิบ นะครับ น่าจะ จี ที เจ็ดร้อยป่ะ ไม่แน่ใจนะ อันนี้บอกเลยว่าไม่แน่ใจอ่ายังไม่ได้รีวิวอันนี้ จดจดครับ คันนี้ต้องรีวิวนะครับอ่าดูซิมี Ford คันไหนอีก เฮ้ยแล้วก็ Mustang พวกนี้ว่ะ เนี่ย จี ที ดี นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้รีวิวนะเนี่ยโหเท่จัดด้วย เท่จัดด้วยทุกคนโหเฟี้ยว เฟี้ยวจัดแล้วก็ Mustang เนี่ยผม Dark Horse Dark Horse นะครับ มามืด มามืด โอ้โห นี่ก็เป็น Mustang ตัวใหม่แล้วนะ เออโฉมนี้คือโฉมใหม่แล้ว แล้วก็ Focus อาร์ เอส โอ้โห น่ารีวิวมากอะ Ford อะโอ้โห แต่ไม่ขึ้นให้ขายแสดงว่ามันไม่มีขายนะ โอเค โอ้โห เสียงเพราะมาก Ford Focus นะครับ เฟี้ยวอะคลิปนี้เรามาทำอะไรดีนะครับผม เออ ตังที่เรามีหกแสนนี้นะครับ เราจะรีวิว Ford อะไรดีนะครับ Focus แม่ทุกคน แต่ผมก็ไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยจะซื้อได้ตอนไหนนะครับ เออ แบบ เอ้ย จะหาซื้อพวกนี้ยังไงนะ ไอ้พวกโฟกัสที่มันหาซื้อไม่ได้อะ <laughs> ผมขอไปดู Ford แล้วกันรวมๆว่ามีอะไรบ้างนะครับผม คลิปนี้ไม่มีสาระอีกแล้วนะครับ ถ้าหาสาระเนี่ยกดออกไปได้ทันทีเลยนะครับ อ๋อ Shelby มันเป็นแบรนด์ใหม่มาเลยทุกคน เออ Shelby เป็นแบรนด์ใหม่มาเลย อ่าดู Ford แล้วกัน นี่นะครับ อ๋อ เราซื้อมาแล้ว เราซื้อมาแบบไม่รู้ตัวนะครับ แต่มันไม่สามารถกดขายได้นะ ตอนนั้นอ่ะอู้แต่ผมอยากรีบไปฟาร์มว่ะ เพราะว่าอยากได้ จี ที สี่สิบ นะทุกคน เออ เดี๋ยวต้องรีบไปฟาร์มแล้วอ่ะ เหลือเวลาอีก เหลือเวลาอยู่นะ พอเหลือเวลาได้อยู่ จริงๆ สองล้านกว่าเนี่ยก็ฟาร์มวันเดียวได้นะ เออ เราซื้อมาเพื่อจะเอารถคอลเลกชันไงทุกคน ผมจำได้ละ เนี่ยผมจะเอาคันนี้แล้วก็เลยแบบหลงๆลืมๆหน่อยว่าซื้อมันมาแล้วเออ โอเคออก เดี๋ยวผมมาไล่รีวิวให้นะครับผมว่าพวก Mustang พวกนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าน่าน่ารีวิวอยู่นะ Shelby จี ที ห้าร้อย ก็ก็น่ารีวิวอยู่อะมีประเด็นนะครับอ่าฮะ เค ที เอ็ม อ๋อโอเค โอเคผมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ผมถ้าหาสาระจากคลิปนี้เนี่ยก็ไม่มีนะบอกไว้ก่อนเลยนะครับผม ก็คือเป็นคลิปอัปเดตนั่นแหละง่ายๆนะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยอัดคลิปอัปเดตกันมาอยู่แล้วนะครับผมแล้วอัปเดตนี้มันก็คือเป็น Ford ไงทุกคนเออซึ่งคลิป Ford เนี่ยมันก็รีวิวได้แป๊บเดียวอะนะครับมันก็หมดแล้วอะเฮ้ยนี่รถอะไรวะเอาเป็นว่าเรามาคุยกันแบบชิวๆแล้วกันนะวันนี้เฮ้ยเฟี้ยวอะ เฮ้ <laughs> ยอันนี้โคตรเท่เลยทุกคนดูดิมีที่นั่งข้างหลังด้วย โคตรเท่รถอะไรวะเนี่ยโอเคผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยผมแล้วก็เสื้อสวยบริผมหาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับมีหลายสีหลายสไตล์นะครับผมและไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace.